สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้เป็นรีวิว Intel NUC จากทาง Intel ชื่อมันก็บอกอยู่ Intel NUC นะครับ ในรุ่น NUC หก ไอ เจ็ด เค วาย เค นะครับ NUC ตัวนี้ไม่ใช่ NUC ธรรมดา เพราะว่าโดยปกติแล้ว NUC เนี่ยจะใช้ทำงานทั่วไปแบบงานเอกสารหรือให้ความบันเทิงต่างๆ แบบต่อทีวีดูหนัง ดู YouTube อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่มันจะเล่นเกมเล่นอะไรไม่ค่อยได้ แต่ตัวนี้ครับ มันเขียนไว้หน้ากล่องเลยว่า Change the Game นะครับ NUC ตัวนี้ทาง Intel เขาออกแบบมาเป็นแบบเอาไว้ gaming เป็นหลักก็ว่าได้นะครับ รอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะตัวนี้เพราะว่ามันเป็น Engineering Sample นะครับไม่ใช่ตัวขายจริงนะครับ เออ ก็เปิดกล่องขึ้นมาเลยนะครับ ตัว NUC ของเรานะครับจะวางอยู่อย่างนี้เลย คือกล่องขายจริงเนี่ย มันจะไม่ใช่กล่องแบบนี้นะครับ มันจะดูดีอลังการกว่านี้มีของแถมเยอะกว่านี้นะครับ ก็นี่ก็มีแค่ตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์แค่นั้นจริงๆ เนี่ยในกล่องไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ตัวเครื่องกับอะแดปเตอร์ เออ งั้นเราก็เอากล่องลงไปนะครับ แต่ในตัวขายจริงนะครับ เท่าที่ผมทราบมานะ เท่าที่ผมทราบมาแล้วเมาส์มันมาได้ไงวะเนี่ย เท่าที่ผมทราบมาคือจะมีฝาอันนี้อีกฝาหนึ่งนะครับ ฝาด้านบนเนี้ยเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ โดยอีกฝาหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีรูปกระโหลกนี้คือจะเป็นพลาสติกเรียบๆนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตารางแบบนี้เหมือนเดิม มันก็คืออะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กเลยนะครับ เสียบสายปลั๊กไฟบ้านปกติ อันนี้ก็เสียบปลั๊ก เออ ด้านนี้ก็เสียบกับตัว NUC นะเป็นหัวเหมือนของโน้ตบุ๊ก ตัวอะแดปเตอร์นะครับ สิบเก้า โวลต์ หกจุดสามสอง แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเอง ของ Delta นะครับ ให้มาคุณภาพดีกันเลยทีเดียวนะครับ ระดับ Intel แล้ว ตัว NUC นะครับ นี่คือตัว NUC อย่างที่บอกไปแล้ว ฝาด้านบนสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือตัวขายจริงอาจจะมีแถมมาให้แต่ตัวนี้มันไม่มีนะครับ ด้านหน้านะครับ เริ่มจากด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่องนั่นเอง เอส ดี card นะครับ ช่องสำหรับเสียบเมมนะครับ สามารถเสียบเอาเมมกล้องถ่ายรูปเนี่ยแบบเนี้ย เสียบเข้าไปตรงๆได้เลยนะ ไม่ต้องไปวุ่นหา card reader หาอะไร เออ ต่อมานะมี ยู เอส บี สอง พอร์ต ยู เอส บี สาม สอง พอร์ต พอร์ตนี้นะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ปกติ ส่วนพอร์ตนี้ครับ จากที่เห็นว่ามันเป็นสีเหลืองถูกต้องไหม มันมีคุณสมบัติในการชาร์จมือถือนะ เหมือนโน้ตบุ๊กใหม่ๆหลายๆรุ่นน่ะที่บอกว่าชาร์จมือถือ สอง แอมป์ให้เสียบพอร์ตนี้อะไรก็เนี่ยแหละ ก็พอร์ตนี้นะครับสีเหลือง ต่อมานะเป็นช่องหูฟังนั่นเอง แล้วก็เป็นช่องสำหรับรับเซ็นเซอร์รีโมทนะครับ คือเหมือนพวกทีวีพวกอะไรเราเอารีโมทชี้มาที่เครื่องนี้ได้นะครับ แต่ก็ต้องหารีโมทที่รองรับกับตัวมันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะเห็นว่ามันเป็นช่องนะครับ มีรูสำหรับให้อากาศเข้าได้ เห็นปะ จะเห็นฮาร์ดแวร์ข้างในเห็นเหลืองๆทองๆนะปะเออนั่นแหละนะครับเป็นรูอากาศเข้าได้นะครับด้านขวาเหมือนจะมีรูแต่ไม่มีรูนะครับมีแต่ Kensington lock อยู่ อันหนึ่งตรงนี้นะครับล็อกกันขโมย ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านซ้ายก็จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับคือ heat sink มันจะอยู่ตรงนี้นะพัดลมมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวแกะเดี๋ยวก็รู้ว่าพัดลมมันอยู่ไหนนะครับ ก็ความร้อนก็จะออกทางช่องนี้นะครับต่อมาเป็นช่องต่อไฟนะครับ ดี ซี ก็คือเสียบอะแดปเตอร์ที่มันให้มานั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นช่องสำหรับเสียบ สามจุดห้า มิลลิเมตรเป็นช่องลำโพงนะครับอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ลำโพงอันนี้เป็นสัญลักษณ์หูฟังนะครับ แล้วเป็น slash optical ก็คือเสียบ optical out ไปเข้าพวก home theater พวก เอ วี อาร์ อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผ่านทางช่องนี้เลยต่อมาก็เป็น LAN แบบ Gigabit นะเป็นพอร์ตไม่ต้องพับไม่ต้องอะไรขนาดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ จำนวนสองช่องนะครับ DisplayPort Mini DisplayPort ตัวนี้นะครับ Thunderbolt นะครับ Thunderbolt และ Thunderbolt ตัวนี้ดูใกล้ๆนะครับจะเห็นว่ามันเป็น ยู เอส บี Type C นะครับมันเป็น ยู เอส บี Type C ที่รองรับ Thunderbolt ด้วยคือมันรองรับทั้ง ยู เอส บี ปกติและเป็น Thunderbolt ในตัวเดียวกันด้วยนะครับส่วนพอร์ตสุดท้ายก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง ด้านล่างด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับมี เป็นยางรองสี่อันแล้วก็มีน็อตสี่ตัวสำหรับเปิดสำหรับอัปเกรดนะครับแล้วก็มีขาสำหรับยึดให้สองอันนะครับเรื่องขายึดนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เห็นตัวจริงว่าขามันจะเป็นยังไงรอบๆเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการแกะเปลี่ยนฝาบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับไม่มีฝาเปลี่ยนผมก็จะแกะให้ดูเออก็แกะขันน็อตสี่หกตัวตรงนี้นะครับด้านบนนี้ โดยที่ตัวขายจริงเนี่ยมันจะมีไขควงมาให้ในกล่องเลยนะเท่าที่ผมทราบมาแต่ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็น engineering sample นะครับ แม้แต่ฝามันยังไม่มีมันจะแถมไขควงมาให้ทำไมล่ะก็ใช้ไขควงผมเองนี่แหละแกะนะครับแกะให้ดูว่า เปลี่ยนยากง่ายยังไงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถ้าเราจะเปลี่ยนฝาบนเราก็แกะแค่นี้ไม่มีอะไรยาก นี่ อีกอันหนึ่งคือไม่มีกะโหลกนะครับส่วน ด้านบนนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรที่เราจะยุ่งกับมันถูกต้องไหมถ้าเราจะอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็น SSD หรือจะเป็น RAM นะครับเราต้องแกะจากด้านล่างนี้นะครับซึ่งใช้น็อตปลายแฉกปกติเลยเดี๋ยวผมก็จะแกะให้ดูเหมือนกัน นี่นะครับ เปิดฝาด้านล่างมาแล้วก็จะเห็น ทั้งบอร์ดเลยนะ ทั้งเมนบอร์ดทั้งเครื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ NUC ด้านซ้ายอย่างที่บอกนะครับ เป็นช่องระบายความร้อนตรงนี้ พัดลมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Heatsink สไตล์โน้ตบุ๊กนะครับ คือเหมือนกับที่มันอยู่ในโน้ตบุ๊กนั่นเอง เรามาดูว่าเราอัพอะไรได้บ้างดีกว่า เครื่องนี้นะครับ เริ่มต้นที่ RAM ก่อนนะครับ RAM มีมาให้ สอง สล็อตนะครับ สามารถใส่ได้เป็น RAM ดี ดี อาร์ สี่ Bus สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็คือเป็น RAM สไตล์โน้ตบุ๊กเหมือนกันเลย เพราะอะไรเล็กๆแบบเนี้ย มันก็ใช้สไตล์โน้ตบุ๊กเกือบหมดนะครับ แม้แต่พัดลมมัน เออ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ SSD แบบ เอ็ม ทู นะครับ สามารถใส่ได้ สอง ช่องเหมือนกันนะครับ รองรับ SSD ทั้งแบบ พี ซี ไอ Express แล้วก็ SATA เลยนะครับ ได้ทั้ง สอง แบบเลย จะเป็น NVMe ก็ได้ จะเป็นแบบปกติก็ได้นะครับ คือจะซื้อ SSD แรงๆ แบบวิ่ง พันสองพัน เมกมาใส่ก็ไม่ใช่ปัญหา และ RAID ได้ด้วยครับ คือแบบ SSD M NVMe ตัวเดียวยังแรงไม่พอแล้วเราซื้อ สอง ตัวมาใส่ เรา RAID ได้ครับ คือแบบวิ่งกัน สามพัน สี่พัน เมกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วรองรับ สอง ขนาดนะครับ ก็คือขนาด สองสองแปดศูนย์ อย่างที่ใส่อยู่ตัวเนี้ยนะครับ เป็นขนาด สองสองแปดศูนย์ หรือว่า สองสองสี่สอง นะครับ สองสองสี่สอง ก็คือขนาดเล็กตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ อันนี้นะครับ นี่ เราเลื่อนนะครับ เราเลื่อนน็อตมาใส่ตรงนี้แล้วเราก็ SSD สองสองสี่สอง ใส่ได้นะครับ การที่เราจะอัปเกรดเนี่ย เราแกะมาแค่นี้พอนะครับ ประกันไม่หมดนะ แกะฝาบนอันนี้ประกันไม่หมดนะครับ เขาแถมไขควงมาขนาดนั้น แกะฝาล่างนี้เพื่อใส่ RAM ใส่ SSD ประกันไม่หมดนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้คือแกะเมนบอร์ดออกมาจากเคสเนี่ย อันนี้ประกันน่าจะหมดนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำตามด้วย อันนี้ผมแกะให้ดูเป็นความรู้เฉยๆนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ใครที่ซื้อมา เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้พังแล้วไม่ใช่ละนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรอยู่บนเมนบอร์ดกันบ้างนะครับ นอกจาก RAM และ SSD แล้วนะครับ เริ่มต้นที่ที่ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ เป็นการ์ด Wi-Fi นะครับของทาง Intel ในรุ่น แปดสองหกศูนย์ นะครับ Intel Wireless แปดสองหกศูนย์ นะครับ ไม่รู้กล้องมันจะโฟกัสได้ไหมเห็นปะอยู่ตรงนี้นะครับการ์ด Wi-Fi นี่ ต่อมานะเป็น chipset chipset จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นฐาน BIOS นะครับ ด้านนี้ก็ SSD กับ RAM นะครับ ต่อมาครับหัวใจหลักของเครื่องเราครับ อยู่ใต้นี้ครับ นี่คือ ซี พี ยู ครับ ที่มีกราฟิก Iris Pro อยู่ในนั้น ที่บอกว่า Change the Game นั่นแหละคือ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะไม่แกะดูมันก็ยังไงอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับคือพลังกราฟิกทั้งหมดที่มีอยู่ที่เราจะสาธิตให้ดูณจุดๆนี้นะฮะ มันจะออกมาจาก ซี พี ยู ตัวนี้แหละครับ ไม่มีการ์ดจอแยกไม่มีอะไรนะครับ ออกมาจากกราฟิกบนตัว ซี พี ยู ล้วนๆเลย แอะน็อตร่วงหมด นึกว่ามันเป็นแบบที่มันติดอยู่กับ heatsink ดี นี่ครับตัว ซี พี ยู เนี่ยแหละแค่นี้แค่นี้แค่นี้จริงๆนะจะเห็นว่าตัวคอมันยาวมากเลยเห็นป่ะ นี่ยาวตั้งแต่ตรงนี้นี่เริ่มตรงนี้ ถึงตรงนี้เลย แล้วมีอีกคอหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ซี พี ยู อันนี้น่าจะเป็นพวก Memory Controller อะไรสักอย่างของมันนะครับ เนี่ยยาวตลอดตัวชิปมันเลยนะครับ ถามว่าขนาดมันใหญ่แค่ไหนก็เทียบกับไอ้เมมที่ผมเสียบเมื่อกี้เนี่ย ใหญ่กว่าเมมกล้องนิดนึงอ่ะ เนี่ยดูดิ เออ เนี่ยพลังมันมันมันคืออันเนี้ย ไอ เซเว่น เนี่ย ไอ เซเว่น ไอ เจ็ด เนี่ยที่เรียกเรียกกันเนี่ย อันเนี้ยคือ ซี พี ยู ไอเป็นเครื่องเครื่องตู้ตู้อันนั้นเขาเรียกว่าเคส อันเนี้ยเขาเรียกว่า ซี พี ยู นะครับ ก็เนี่ยมีแค่เนี้ยบอร์ดมันเนี่ย คอมทั้งเครื่องอ่ะ เออ คือไม่ต้องไม่ต้องมีเปลือกมันนะแค่ต่อพัดลมมันก็เอาพัดลมแปะไปมันก็เล่นได้แล้วอ่ะ เนี่ยทั้งเครื่องคอมขนาดเท่าฝ่ามือ เออ แล้วแรงแล้วเล่นเกมได้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเล่นเกมได้ลื่นแค่ไหน ตอนนี้ขอประกอบกลับก่อน ถ้าประกอบกลับแล้วใช้ไม่ได้ทำไงวะ ต่อไปเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเจ้า NUC เครื่องนี้นะครับจะแรงสักแค่ไหนในการเล่นเกม เกมที่ test ก็จะคล้ายๆกับสเปคเด่นประจำเดือนนะครับ แต่ระยะจะสั้นกว่าคือไม่มานั่งบรรยายยาวขนาดนั้นเอาก็จะ test ให้ดูว่าแต่ละเกมได้ เอฟ พี เอส ประมาณไหนนะครับ โอเค ไปดูกันดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุป การกินไฟและก็อุณหภูมิช่วงท้ายกันเลยนะครับ
We gotta get around this fire.
Reloading. Reloading.
Reloading. I'm reloading.
Reloading.
Back down the stairs.
Reloading here! Huh? Okay. I can do this. Oh, God. Come on. Come on.
Who called you out here?
Dumb fucking cops! What the fuck is this?
Back the fuck down!
I ain't laying down for them! Get down!
You shouldn't have been a cop!
Press forward! Don't be an idiot!
Ah! Get out of the way!
We got a window. Let's go.
Can't be many more cops in this town!
Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown!
I got my share! It's still wide open!
Car's up here! Let's go!
Move! Come on!
The kid might have failed! This wasn't in the job description! Get in their faces! Get out of here!
Get out of the way or suffer the consequence!
We keep going forward!